ที่ตลาดอมก๋อยนะครับ อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ จะแวะมาดื่มกาแฟที่ร้าน อมก๋อยบีนนะครับ เป็นร้านกาแฟ เล็กๆ บอกว่าได้แชมป์อันดับหนึ่งสุดยอดกาแฟไทยด้วยนะครับอมก๋อยบีน นะฮะ อยู่กลางกลางตัวอำเภอเลยนะครับ ตลาดสดอมก๋อย นี่นะฮะอันนี้ที่คั่วแล้ว สองร้อยห้าสิบบาท ราคาก็สี่สิบ สี่สิบห้าราวนี้นะครับ ไม่แพง นะฮะได้แล้ว เข้มข้นดีครับ อาราบิก้าอมก๋อย ชื่นใจครับ